สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนพบกับคุณครูแอร์นะคะในรายวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูแอร์จะมาสอนในหนังสือภาษาพาทีบทที่สิบห้าเรื่องแรงกระทบค่ะดังนั้นนะคะขอให้นักเรียนไปนำหนังสือภาษาพาทีมาใช้ประกอบการเรียนในวันนี้ด้วยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าสองร้อยสามสิบเก้านะคะเดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเรื่องกันค่ะแม่นะคะได้ต้มปลาช่อนไว้หลายตัวค่ะเพื่อเตรียมทำขนมจีนน้ำยาหม้อใหญ่ในวันรุ่งขึ้นฝีมือทำน้ำยาของแม่นะคะเป็นที่เลื่องลือค่ะใครๆนะคะก็อยากกินแม่นะคะจึงต้องทำปริมาณมากค่ะนอกจากจะกินเองแล้วนะคะยังแบ่งให้กับพี่น้องและก็เพื่อนบ้านอีกด้วยค่ะบ่ายแล้วนะคะแม่ก็ได้ชวนจุนลงไปโขลกปลาที่ร้านใต้ถุนบ้านค่ะข้างล่างนะคะอากาศเย็นสบายกว่าข้างบนแม่นะคะแกะก้างปลาออกแล้วก็เอาเนื้อให้จุนโขลกค่ะทำงานไปคุยกันไปนะคะฟังแม่อบรมสั่งสอนเรื่องคบเพื่อนโดยเฉพาะกลุ่มพี่มอดค่ะจุนก็รู้ใช่ไหมว่ากลุ่มเจ้ามอดไม่ทำงานทำการทำตัวเป็นอันธพาลลักเล็กขโมยน้อยตำรวจกำลังจับตาดูอยู่ระวังนะลูกจะพลอยเข้าปิ้งไปด้วย ที่แม่พูดมานะคะจุนก็รู้ค่ะแต่พี่มอดเขาก็ดีกับจุนค่ะเขาสั่งไม่ให้ใครมารังแกจุนมีอะไรเขาก็แบ่งให้กินเขาดูแลจุนเหมือนน้องชายแท้ๆแล้วจะให้จุนทำอย่างไรดีแม่นะคะยกกะละมังเนื้อปลาที่โขกแล้วขึ้นบ้านค่ะบอกให้จุนยกครกขึ้นไปเก็บในครัวขณะที่จุนกำลังจะยกครกขึ้นบ้านนะคะก็ได้ยินเสียงใครเป่าปากเรียกมาจากรั้วกฐินหน้าบ้านค่ะพี่มอดนั่นเองจุนจุนว่างไหมไปกับพี่หน่อยมีธุระอยากให้ช่วยหน้าตาพี่มอดเป็นกังวลค่ะจุนนะคะก้มมองครกในมือพร้อมกับนึกถึงคำแม่สอนพอเงยหน้าก็เห็นพี่มอดดูลุกลี้ลุกลนค่ะท่าทางเหมือนต้องการความช่วยเหลือจุนนะคะก็เลยวางครกไว้ที่ขั้นบันไดค่ะจุนไปข้างนอกนะแม่เดี๋ยวกลับจุนร้องบอกแม่ค่ะ หน้าต่อมาค่ะที่ริมรั้วนะคะมีมอเตอร์ไซค์จอดรออยู่สองคันค่ะคันหนึ่งนะคะมีเพื่อนพี่มอดสองคนนั่งอยู่ค่ะส่วนอีกคันนะคะพี่มอดขี่เองค่ะจุนนะคะก็เลยกระโดดขึ้นนั่งท้ายค่ะไปไหนเหรอพี่มอดจุนถามหลังจากที่พี่มอดนะคะเคลื่อนรถไปช่วยพี่หน่อยเถอะจุนพ่อพี่ไม่สบายพี่จะรีบไปหาเงินมารักษาพ่อจุนนะคะก็คิดว่าพี่มอดคงพาจุนไปหาปลาตามปกติค่ะพี่มอดนะคะเป็นคนเหวี่ยงแหในขณะที่จุนนะคะรอเก็บปลาใส่ถังค่ะคราวนี้พี่จุนพาเพื่อนมาด้วยคงได้ปลาหลายถังแน่พี่มอดนะคะจะได้มีเงินไปรักษาพ่อที่ป่วยเรื้อรังมานานค่ะเอ๊ะทำไมพี่มอดถึงขี่รถออกนอกถนนใหญ่เข้ามาทางถนนดินแคบๆที่เลียบเส้นทางเสาไฟฟ้าแรงสูงเข้ามาจนลึกพี่มอดนะคะหยุดรถค่ะแล้วก็สั่งให้จุนลงที่เสาไฟฟ้าต้นหนึ่ง จุนดูต้นทางให้พี่ด้วย พี่จะไปถอดน็อตเสาไฟฟ้า น็อตตัวใหญ่ขายได้ราคาดี พ่อพี่ต้องใช้เงินเยอะ ถ้ามีรถหรือคนผ่านมาตะโกนบอกพี่ด้วย อย่าทรยศนะ พี่มอดจ้องหน้าจุนตาแข็งกร้าว ก่อนจะวิ่งไปพร้อมถุงผ้า จุนละล้าละลังคิดถึงแม่ จุนกลัวเหลือเกิน จะทำอย่างไรดี กลับก็กลับไม่ได้ จุนยืนเหลียวหน้าเหลียวหลัง แล้วพี่มอดและเพื่อนก็กลับมา พร้อมด้วยถุงใส่น็อตเหลือน็อตไว้ต้นละ สองถึงสาม ตัวก็พอแล้ว มันไม่ล้มหรอก เสียงเพื่อนพี่มอดพูดกันจากเสาต้นแรก พี่มอดก็ขี่รถลึกเข้าไปอีก และหยุดถอดน็อตทีละเสา กว่าจะเสร็จเสาที่สามก็ใกล้ค่ำ พี่มอดจึงเลิกปฏิบัติการ หน้าต่อมานะคะ วันนี้พอก่อนเถอะเจ้าจุนมันจะร้องไห้แล้ว วันหลังค่อยมาใหม่ พี่มอดบอกเพื่อนก่อนจะสำทับจุน จุนคงรู้นะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเด็กปากโป้งอนิจจา พี่ชายที่แสนดีของจุนหายไปไหน เหลือแต่อันธพาลที่ข่มขู่จะเอาชีวิต ระยะทางกลับดูไกลแสนไกลเพราะฝนตกหนัก พายุพัดแรงมาก จนมอเตอร์ไซค์แทบปลิว จุนได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ดังคลืนคลืน ตามหลังมา แล้วไฟฟ้าข้างถนนก็ดับ จุนกอดหลังพี่มอดแน่น กลัวเหลือเกิน กลัวจะไม่ถึงบ้าน แต่จุนก็มาถึงบ้านจนได้ ไฟฟ้าคงดับหมดทั้งเมืองค่ะ บ้านของจุนนะคะ จึงมีแต่แสงเทียนวอมแวม พ่อกับแม่นะคะ นั่งรอลูกอยู่ที่ระเบียง จุนดีใจเหลือเกินที่ได้กลับบ้านมาพบพ่อกับแม่ แม่จ๋าพ่อจ๋าจุนมาแล้ว จุนตะโกนแข่งกับเสียงฝน อารามดีใจ จุนรีบวิ่งขึ้นบ้านทันทีค่ะก้าวแรกที่เหยียบขั้นบันไดนะคะ จุนเหยียบไปบนครกที่จุนวางไว้ไม่เก็บค่ะ ครกนะคะ ตกลงมาพาจุนเสียหลัก ล้มลงหน้าฟาดขั้นบันไดค่ะ หน้าผากแตกเลือดไหลค่ะ จุนนะคะ ร้องเสียงดังลั่น พ่อส่องไฟฉายลงมาดูค่ะ พ่อเห็นว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะ พ่อก็รีบถลันลงมาค่ะ แม่นะคะจะตามมาด้วย แต่ว่าพ่อนะคะห้ามไว้ค่ะ พ่อรีบอุ้มจุนขึ้นรถนะคะ พาไปโรงพยาบาลทันทีค่ะ ที่โรงพยาบาลนะคะ ไฟดับเช่นกันค่ะ ทุกอย่างดูสับสนวุ่นวาย ต้องใช้เครื่องปั่นไฟสำรองค่ะ มีไฟใช้ในจุดที่จำเป็น การที่ไฟฟ้าดับชั่วคราวนะคะ ทำให้คนป่วยที่ต้องใช้เครื่องหายใจมีอาการทรุดหนักลงค่ะ แพทย์และพยาบาลนะคะ ช่วยกันชุลมุนค่ะ มีคนเจ็บนะคะ ทยอยเข้ามาโรงพยาบาลเป็นจำนวนมากค่ะ หลายรายนะคะ ประสบอุบัติเหตุเนื่องจากไฟฟ้าดับเช่นกันค่ะ แพทย์นะคะต้องช่วยเหลือผู้ที่มีอาการสาหัสก่อน แม้จุนจะเจ็บอย่างไรก็ต้องรอค่ะ ไม่ได้รับการรักษาในทันที กว่าจุนจะได้พบหมอนะคะ ก็เป็นเวลาค่อนข้างดึกค่ะ จุนนะคะต้องเย็บแผลถึงห้าเข็มค่ะ ขณะที่จุนกำลังจะกลับนะคะ ก็เห็นพี่มอดกำลังพาแม่เข้ามาค่ะ แม่พี่มอดร้องไห้เสียงดัง ทั้งสองนะคะ ตรงเข้าไปหาพยาบาลค่ะ คุยอะไรกันสักครู่นะคะ แม่พี่มอดก็ทรุดตัวลงค่ะ พี่มอดรีบพยุงแม่ไปนั่ง หน้าต่อมาค่ะ พ่อของจุนนะคะ เดินเข้าไปถามพยาบาลว่าเกิดอะไรขึ้น พยาบาลนะคะก็บอกว่าพ่อของพี่มอดป่วยหนักต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ พอไฟดับเครื่องปั่นไฟก็มีปัญหา กว่าจะเดินเครื่องได้ พ่อของพี่มอดก็เสียชีวิตไปแล้ว รุ่งเช้านะคะ หนังสือพิมพ์ลงข่าวครึกโครมค่ะ เสาไฟฟ้าแรงสูงถูกคนใจบาปถอดน็อตไปสามต้น พอฝนตกหนักลมพายุแรง เสาไฟฟ้าจึงล้ม พร้อมทั้งดึงเสาไฟฟ้าต้นอื่นให้ล้มตามไปอีกห้าต้น ไฟฟ้าดับไปหลายจังหวัด เกิดอุบัติเหตุบนถนน ที่โรงพยาบาลมีคนตาย แพทย์เลื่อนการผ่าตัด การสื่อสารหยุดชะงัก โรงงานเสียหายนับพันล้าน และอื่นๆ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบหาคนร้ายอยู่ จุนตัวเย็นเฉียบรู้แล้วว่าทำไมจุนถึงเหยียบครกผ้าตกบันไดหน้าผากแตก พ่อพี่มอดเองก็เสียชีวิต ขณะที่ลูกกำลังหาเงินมารักษาทุกอย่างเริ่มต้นไม่ถูกต้องค่ะ จากน็อตเหล็กไม่กี่ตัวนำไปสู่ความสูญเสียชีวิตคนและความเสียหายของประเทศชาติ เหมือนโยนก้อนหินลงน้ำ น้ำกระเพื่อมกระจายออกเป็นวงกว้าง วงของน้ำคือการกระทบกระเทือนจากหินก้อนเล็กๆนั่นเอง จุนจะทำอย่างไรดี ถึงแม้จุนไม่ได้ทำผิดด้วยตัวเอง แต่ก็ถือว่าจุนอยู่ในเหตุการณ์ด้วย พ่อกับแม่เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดค่ะ จุนเล่าเรื่องทั้งน้ำตาสารภาพผิดที่ไม่เชื่อฟังแม่ จุนคิดว่าถ้าพ่อจะตีทำโทษจุนอย่างไร จุนจะขอรับผิดไม่โต้แย้งใดๆทั้งสิ้น พ่อภูมิใจนะที่ลูกทำผิดแล้วยอมรับผิด ลูกจะกล้าไปบอกตำรวจไหม ครับ ดี ถ้างั้นพ่อจะไปคุยกับลุงอัดก่อน ว่าจะทำยังไง ลุงอัดที่พ่อพูดถึงคือเพื่อนของพ่อที่เป็นตำรวจนั่นเอง หน้าต่อมาค่ะ พ่อหายไปนานมากในความรู้สึกของจุน ทั้งๆที่ไปแค่ชั่วโมงเดียวค่ะ เมื่อพ่อกลับมาจุนใจสั่นระทึก จะติดคุกไหมหนอ เรื่องจบแล้ว ร้านขายของเก่าแจ้งตำรวจเอง ตำรวจตามจับมอดและพวก ทั้งหมดรับสารภาพแต่ไม่ได้ซัดทอดมาถึงจุน ลุงอาจฝากเตือนจุนมาด้วยเรื่องการคบเพื่อน ให้เชื่อฟังพ่อแม่หรือครูตักเตือนด้วยจุนยิ้มทั้งน้ำตายอมรับกับตัวเองว่าใช่แล้ว คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล และที่สำคัญที่สุดคือ บาปกรรมมีจริง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วแน่นอน ต่อมานะคะ เรามาดูบทอ่านเสริมเรื่องคิดดีทำดีมีสุข คิดชั่วทำชั่วพบทุกข์ค่ะ ทุกคนนะคะเกิดมาย่อมพบทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีค่ะ แต่ตัวเราเองนะคะจะดีหรือไม่ดีนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเองค่ะ บางคนนะคะอยู่ในกลุ่มคนไม่ดีแต่สามารถทำตนนะคะให้เป็นคนดีได้ ในทางตรงกันข้ามนะคะ บางคนเนี่ยเกิดมาในกลุ่มคนดีแต่อาจมีใจเอ็นเอียงนะคะ ไปอยู่ในกลุ่มคนไม่ดีได้ จิตใจของเรานะคะคือผู้นำทางพาเราไปสู่ความดีความชั่วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบทร้อยกรองกันนะคะ คนที่จิตดีคิดดี ชีวีพบสุขหรรษา เป็นที่รักใคร่เมตตา บรรดาผู้คนทั่วไป คิดดีช่วยเหลือเจือจุน เกื้อหนุนผู้ที่ยากไร้ เห็นแก่ส่วนรวมด้วยใจ ใครๆล้วนแต่ชื่นชม คนที่คิดชั่วทำชั่ว เกลือกกลั้วความทุกข์ขื่นขม ชีวิตล้มเหลวตรอมตรม นิยมแต่ทางทำลาย คิดชั่วหยิบฉวยของเขา นึกเอาแต่ที่ง่ายๆ ใครลำบากไม่ว่าขอสบาย ผู้คนเหนื่อยหน่ายเกลียดชัง เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งที หมั่นสร้างความดีปลูกฝัง แต่เล็กเปิดใจจริงจัง รับฟังคำสอนแนะนำ รู้จำสิ่งควรปฏิบัติ รู้หัดตัดใจไม่ถลำ รู้ประโยชน์ส่วนรวมร่วมทำ รู้นำจิตสว่างทางเจริญค่ะ ต่อมานะคะเรามาอ่านเพิ่มเติมความหมายของคำในบทเรียนนี้กันบ้างค่ะคำแรกนะคะคำว่ากระถินนะลูกหมายถึงไม้พุ่มหรือไม้ต้นนะคะไม่มีหนามค่ะช่อดอกกลมสีนวลฝักแบนนะคะใบอ่อนและฝักนะลูกใช้เป็นอาหารค่ะปักใต้นะคะเรียกว่าตอเบาค่ะคำต่อมานะคะคำว่าเกลือกกลั้วนะลูกหมายถึงคลุกคลีทำให้มัวหมองค่ะคำว่ากะละมังนะคะหมายถึงภาชนะใหญ่กว่าชามค่ะใช้ใส่ของที่มีปริมาณมากเรียกชามที่ทำด้วยโลหะเคลือบว่าชามกะละมังค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าโขลกหมายถึงตำให้เข้ากันหรือให้เหนียวให้แหลกค่ะคำว่าเข้าปิ้งหมายถึงถูกจับกุมคุมขังเข้าข่ายมีความผิดไปด้วยค่ะซึ่งเป็นสำนวนนะคะคำว่าคนพาลหมายถึงคนที่ชั่วร้ายคนเกเรค่ะคำว่าครกหมายถึงเครื่องใช้ที่มีลักษณะเหมือนหลุมสำหรับตำหรือโขกด้วยสากอาจเป็นครกหินหรือครกไม้ก็ได้ค่ะคำว่าครึกโครมหมายถึงเป็นที่เลื่องลือกันแพร่หลายค่ะคำว่าตรอมตรมหมายถึงเจ็บช้ำอยู่ในใจตลอดเวลาค่ะคำว่าน็อตหมายถึงเครื่องตึงหรือขันสิ่งอื่นให้แน่นประกอบด้วยแท่งและแป้นโลหะค่ะ บัณฑิตนะคะหมายถึงผู้ทรงความรู้ผู้มีปัญญาค่ะร้านนะคะในที่นี้หมายถึงที่ที่ยกพื้นขึ้นสำหรับนั่งหรือขายของเป็นต้นค่ะแรงกระทบนะคะหมายถึงผลการกระทำที่ทำให้กระเทือนถึงผู้อื่นหรือสิ่งอื่นค่ะลุกลี้ลุกลนนะคะหมายถึงเร่งรีบอย่างไม่เป็นระเบียบค่ะวอมแวมนะคะหมายถึงลักษณะของแสงที่มองเห็นเรืองๆไหวๆอยู่ในระยะไกลค่ะสารภาพนะคะหมายถึงรับว่ากระทำผิดบอกความในใจค่ะสำรองหมายถึงที่เตรียมเผื่อไว้ แหนะคะหมายถึงเครื่องจับปลาถักเป็นตะข่ายใช้ทอดแผ่ลงในน้ำแล้วค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ ต่อมานะคะเช่นเคยนะลูกเมื่อเราได้ฟังเนื้อเรื่องไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาร่วมเล่นเกมตอบคำถามจากเรื่องแรงกระทบกันค่ะมาดูกันนะคะว่านักเรียนเนี่ยได้สนใจฟังคุณครูแอร์สอนมากน้อยแค่ไหนนะคะใครที่ตั้งใจฟังคุณครูแอร์สอนนะคะก็จะสามารถตอบคำถามได้ถูกหมดแน่นอนค่ะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปร่วมเล่นเกมกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งค่ะแม่ให้จุนโขลกปลาเพื่อทำอาหารใดกอไก่ทำปลาป่นขอไข่ทำปลาร้าคอควายทำน้ำยาขนมจีนงองูทำแกงส้มปลาจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเฉลยคำตอบค่ะแม่ให้จุนโขลกปลานะคะเพื่อจะทำ น้ำยาขนมจีนค่ะ คำถามข้อที่สองค่ะแม่ได้อบรมสั่งสอนจุนเรื่องใดกอไก่การคบเพื่อนขอไข่การกินอาหารคอควายการทำขนมจีนงองูการโขลกปลาทำน้ำยาขนมจีนจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเฉลยคำตอบค่ะแม่ได้อบรมสั่งสอนจุนเรื่องการคบเพื่อนค่ะ คำถามข้อที่สามค่ะพี่มอดเพื่อนของจุนมีนิสัยอย่างไรกอไก่ไม่ทำงานทำการขอไข่เป็นคนเกเร คอควายลักเล็กขโมยน้อยงองูถูกทุกข้อจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเฉลยคำตอบค่ะพี่มอดเพื่อนของจุนนะคะมีนิสัยก็คือไม่ทำงานทำการเป็นคนเกเรลักเล็กขโมยน้อยดังนั้นตอบถูกทุกข้อค่ะ คำถามข้อที่สี่ค่ะเมื่อพี่มอดมาหาจุนเขาพูดอะไรกับจุนกอไก่ว่างไหมไปเตะฟุตบอลกันขอไข่ว่างไหมไปกับพี่หน่อยมีธุระให้ช่วยคอควายว่างไหมออกมาหาพี่หน่อยงองูว่างไหมไปหาอะไรกินกันจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเฉลยคำตอบค่ะเมื่อพี่มอดมาหาจุนนะคะเขาพูดอะไรกับจุนคำตอบก็คือว่างไหมไปกับพี่หน่อยมีธุระให้ช่วยค่ะ คำถามข้อที่ห้าค่ะเมื่อพี่มอดมาหาจุนบอกแม่ว่าอย่างไรกอไก่พี่มอดมาหาเอาขนมมาฝากขอไข่แม่แม่พี่มอดมาหาคอควายจุนไปข้างนอกเดี๋ยวกลับงองูจุนไปหาพี่มอดนะจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเฉลยคำตอบค่ะเมื่อพี่มอดมาหานะคะจุนบอกแม่ว่า จุนไปข้างนอกเดี๋ยวกลับ คำถามข้อที่หกค่ะจุนถามพี่มอดว่าจะไปไหนเหรอพี่มอดตอบว่าอย่างไรกอไก่จะรีบไปหาเงินรักษาพ่อขอไข่จะพาจุนไปเล่นบอลคอควายจะพาจุนไปซื้อของเล่นงองูจะพาจุนไปรู้จักกับเพื่อนพี่มอดจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเฉลยคำตอบค่ะจุนถามพี่มอดว่าจะไปไหนเหรอพี่มอดตอบว่าจะรีบไปหาเงินรักษาพ่อค่ะ คำถามข้อที่เจ็ดค่ะปกติพี่มอดจะพาจุนไปหาปลาพี่มอดเหวี่ยงแหจุนมีหน้าที่อะไรกอไก่นั่งดูเฉยๆขอไข่เหวี่ยงแหเหมือนพี่มอดคอควายเก็บปลาใส่ถังงองูแกะปลาออกจากแหจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเฉลยคำตอบค่ะปกตินะคะพี่มอดจะพาจุนไปหาปลาพี่มอดนะคะเหวี่ยงแหส่วนจุนนะลูกก็จะทำหน้าที่เก็บปลาใส่ถังค่ะ คำถามข้อที่แปดค่ะพี่มอดถอดน็อตออกจากเสาไฟฟ้ากี่ต้นกอไก่สองต้นขอไข่สามต้นคอควายสี่ต้นงองูห้าต้นจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเฉลยคำตอบค่ะพี่มอดถอดน็อตออกจากเสาไฟฟ้าทั้งหมดสามต้นค่ะ คำถามข้อที่เก้าค่ะจากการขโมยน็อตไปขายทำให้ไฟฟ้าดับคิดเป็นค่าเสียหายมากน้อยเพียงใดกอไก่ประมาณพันล้านบาทขอไข่ประมาณสิบล้านบาทคอควายประมาณร้อยล้านบาทงองูประมาณห้าร้อยล้านบาทจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเฉลยคำตอบค่ะจากการขโมยน็อตไปขายนะคะทำให้ไฟฟ้าดับคิดเป็นค่าเสียหายประมาณพันล้านบาทค่ะ คำถามข้อที่สิบค่ะผลจากการขโมยน็อตไปขายพี่มอดถูกตำรวจจับแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกกอไก่พี่มอดถูกไฟช็อตขอไข่แม่พี่มอดล้มหัวแตกคอควายเพื่อนของพี่มอดตายงองูพ่อของพี่มอดตายจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเฉลยคำตอบค่ะผลจากการขโมยน็อตไปขายนะคะพี่มอดถูกตำรวจจับแล้วนะลูกพ่อของพี่มอดก็ตายด้วยค่ะ คำถามข้อที่สิบเอ็ดนะคะเป็นการทดสอบเรื่องของการเขียนคำค่ะคำใดเขียนถูกต้องจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ คำว่าอันธพาลที่เขียนถูกต้องนะคะ จะต้องเขียนแบบข้อขอไข่ค่ะ คำถามข้อที่สิบสองค่ะ คำใดเขียนถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ คำว่าบัณฑิตที่ถูกต้องนะคะ จะต้องเขียนแบบข้อคอควายค่ะ คำถามข้อที่สิบสามค่ะ คำใดเขียนถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ คำว่าทรยศนะคะ ที่ถูกต้องจะต้องเขียนแบบข้อกอไก่ค่ะ คำถามข้อที่สิบสี่ค่ะ คำใดเขียนถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ คำว่าสารภาพที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนแบบข้อ คอควายค่ะ ข้อที่สิบห้า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คำใดเขียนถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ คำว่ามอเตอร์ไซค์ที่ถูกต้องนะคะ จะต้องเขียนแบบข้อ ขอไข่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคำถามทั้งสิบห้าข้อตอบได้กันคนละกี่ข้อกันเอ่ย วันนี้นะคะคุณครูแอร์ก็หวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่คุณครูแอร์สอนนะคะ และก็อยากให้นักเรียนนะลูกนำข้อคิดที่ได้รับจากเรื่องแรงกระทบนะคะ ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ